ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาคลิปเครื่องตัดขนาด หนึ่งสามห้า เซนติเมตรมาให้ชมกันนะครับ นี่จะเป็นเครื่องมือหนึ่งเลยนะครับ เครื่องตัดตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ รถไถ ยี่สิบเอ็ด แรงจนถึง เอ็ม เก้าสิบ เลยนะครับ จะใส่ได้ทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดขนาด หนึ่งสามห้า นะครับ ตัวนี้จะมีใบมีดทั้งหมด แปด ใบนะครับ ตัวนี้จะใช้สายพานร่อง บี นะครับ ใช้ทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ตัวขับเป็นยอยปั่นนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ เวลาตัดก็พับออกมาด้านข้างครับ เวลาพับเก็บก็ จะพับมาด้านหลังนะครับ จะเหมือนหางไถเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทดลองตัดหญ้าอายุหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมี หิน หินลูกรังเยอะนะครับ นี่ครับ เป็นหินเยอะ ครับ สามารถปรับระดับตอได้หรือเร่งรอบเร็วได้เข้าเกียร์ตามชอบเลยนะครับ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ใส่เกียร์เร็วก็ได้นะครับ ถ้าเราจะตัดเร็วแนะนำให้เพิ่ม พี ที โอ เป็น เจ็ดร้อย กว่านะครับ หญ้าจะได้ขาดไปด้วยความเร็วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ